เอาเด้อครับพี่น้องครับมาให้ผมจับแล้ว พอถ่ายออกครับ ออกแล้วเขามาให้ผมจับเลยครับ อยู่ในป่าครับเนี่ยตรงนี้ ครับเบิ้งครับเนี่ยเขามาให้ผมจับเลยบอกให้จับเลยครับ มาให้จับหูยางเลยครับสลัดออกเลย มาซอยกันครับพี่น้องครับ แม่มาลัยทองเล่นงานแล้ว เนี่ยครับ ถ้าเขาถ่ายออกเขาเป็นลักษณะอย่างนี้ครับคุณดูแต่อาการเขานะครับนะ ดูแต่อาการเขาว่า กิริยาเขาจะเป็นยังไง ที่ผมเคยผ่านมาก็ถ้าลักษณะนี้ก็ถือว่าเขา ท้องที่อืดก็ได้บรรเทาลงนะครับ ถ่ายเมื่อเช้านะโอ้มันมีแต่น้ำเมื่อกี้ก็ถ่ายแต่น้ำครับ เนี่ยออกมาอย่างนี้ก็อาการเป็นอย่างนี้ครับ ไม่ให้ผมจับเลยครับ วิ่งเลยครับเมื่อกี้วิ่ง มายืนนี่ผมก็ไม่กล้าเข้าไปนะครับ เล่นดินใหญ่เลยครับ ถ้าภาษาสวยเขาว่าเล่นกลเขาว่างั้น เล่นกลนี่เขาจะเล่น ก็เหมือนคน มันโล่งนะครับนะลักษณะอย่างนั้น เหมือนเขาโล่งเนื้อโล่งตัวอะไรอย่างนั้นลักษณะอย่างนั้นแหละครับ อันนี้ผมไม่กล้าเข้าไปครับ ไม่กล้าครับไม่กล้า ถ้าภาษาสวยเขาว่าเล่นกล เดี๋ยวลองดูเขานะครับจะเข้าได้บ้างไม่ให้เข้าเลยครับ ไม่ให้เข้าเลยครับ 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 ไม่ให้เข้าเลยครับเอาถอยหลังก่อนถอยหลังก่อน แม่มาลัยทองเล่นละเล่นงานละ เล่นงานพลานละ มาให้พลานเข้าเลย อุ้ยทำไงคนนี้มาคนเดียวด้วย อยู่ในกลางป่าด้วยคนนี้ พอถ่ายออกเล่นงานนะเนาะแบงเนาะ ไม่สงสารพ่อเหรอ ฮะ ฮะไม่สงสารพ่อเหรอ ฮะทำไมไม่ให้พ่อจับล่ะ ว่าไง เรียกมาแล้วกันเลยเข้าไปจับดูกันนะครับน่าจะให้จับหรือเปล่า มานี่มานี่มามามา โอ้ไม่ให้เลยครับไม่ให้เลยครับท่านผู้ชมไปแล้วครับไปแล้ว ไม่ให้จับเลยครับไม่ให้จับเลยครับไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับ ไม่ให้จับเลยครับไม่ให้จับเลย อ้าวทำไงดีเขาเนี้ย แม่มาลัยทองเล่นงานผมละ วันนี้จะได้กินข้าวไหมนี่ มาจากกระเช้าครับ มาจากกระเช้าเลยนี่ ทำไงดี มาละมาเราลองมาจับดูอีกทีครับอีกครั้งหนึ่ง ว่าไงครับว่าไง มาละมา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  อ๋อว่าไงอ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว อันนี้ไหมพ่อจับลงมานี่มานี่พาพ่อพาไปกินหญ้าไปไป ฮะไม่ให้เลยครับนี่หันหลังให้เลยไม่ให้เลยครับไม่ให้เลย ไม่ให้จับเลยครับไม่ให้จับเลยไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอมถอยก่อนครับถอยก่อน ถอยก่อนครับถอยก่อนถอยอย่างนี้ถอยก่อนครับถอยก่อน ฮะ ครับจะเล่นงานผมไหมนี่ ผมก็กลัวเหมือนกันนะช้าง ไม่ใช่ว่าไม่กลัวเวลาเขาเล่น อย่างนี้เขาไม่รู้จักพลาดหรอกครับ เตรียมตัวไว้ก่อนครับ นี่ครับ มาหาผมแล้วครับถอยหลังมาหาผมแล้ว ทำไงดีครับท่านผู้ชม ทำไงดีแม่มาลัยทองหันหลังผมแล้วไปเฮ้ยไปลองดูครับจะไปหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไป โอ้เดี๋ยว มาละมาเนี่ยมามาโอ้ แบงนะแบงนะ มาให้จับเลยครับท่านผู้ชมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไม่ผมจับเลยครับ อ๋อแบงแบงมาแบงแบงแบงนะ ไปแล้วครับมาให้เลยครับไม่ให้เลย ไม่ให้เลยครับไม่ให้เลย มานี่มานี่มานี่ก็ลุกมามานี่มานี่มามานี่มามานี่มามา นี่มานี่มานี่มาไม่เอาเลยครับ ไม่ฟังผมเลยครับไม่ฟังผมเลย มานี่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  แบงมานี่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 มา นี่เร็วนี่เร็วนี่เร็ว ไม่ยอมครับ ไม่ยอม มาให้ผมจับ ทำดีทำไงดีครับทำไงดีครับนี่ ผมมาคนเดียวด้วยครับ มีใครเป็นเพื่อนนะครับ เอาละเอาละผมเอาละ แหลง ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอา พ่อกลัวนะลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอา โอ้ แบงแบงแบงนะแบงแบงนะ โอ้ไอ้แบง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 นะแบงแบงนะอ๋อแบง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 อ๋อ เออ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  เออเออไม่ใช่พุ่งจะพุ่งใส่ผมนะครับ เมื่อเช้ามันท่อประปาแตกเลยครับ ไม่เอา พ่อเด้อนี่ถอยหลังมาเหยียบพ่อเด้อ ไม่เอานะพ่ออายุมากแล้วไม่เอาเดี๋ยววิ่งไม่ทันแกหรอก ครับ ก็ขอฝาก FC ทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อในการรับชมของเม่มาลัยทองในคลิปต่อไปครับขอขอบคุณครับ